นี่ คุณทำอะไรของคุณคะ
ทำไมคะ บาทเดียวไม่พอเหรอ เท่านี้พอไหมคะ
คุณทำแบบนี้ทำไมคะ
ก็ฉันเห็นคุณมาที่นี่ตั้งหลายครั้ง แต่คุณไม่เคยให้เงินคนยากไร้เลย ฉันก็เลยคิดว่าคุณอะไม่มีเงิน
เปล่า ฉันแค่ไม่มีเงินสด
พูดไปก็เท่านั้นแหละค่ะ ถ้าฉันมีเงิน มีหน้าที่การงานดีแบบคุณอะฉันก็คงเห็นใจคนอื่นมากกว่านี้
เดี๋ยวก่อน ฉันให้โอกาสเธอได้เข้ามาทำงานแล้ว ก็อย่าทำให้ฉันผิดหวัง
ได้เลยค่ะ ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
ผมมาแล้วครับท่านประธาน
คุณเฟิร์สคะ ฉันขอมอบหมายให้คุณดูแลไอซ์เด็กที่ฉันเพิ่งพาเข้ามาค่ะ ไอซ์นี่คือคุณเฟิร์ส ต่อจากเนี้ยเขาจะเป็นคนสอนงานเธอเอง
ยายนี่เหรอครับ นี่ท่านประธานครับจะรับคนสภาพแบบนี้มาทำงานเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรดีเหรอครับ
นี่คุณพูดให้มันดีๆหน่อยนะ ถ้าฉันไม่มีดีจริงอ่ะเขาก็คงไม่รับฉันเข้ามาทำงานหรอก
นี่เธอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคุณเฟิร์ส
ท่านประธานครับ นี่มันเด็กข้างถนนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้านะครับ ดูท่าแล้วการศึกษากับความรู้เนี่ยก็คงไม่มี ท่านประธานครับ จะรับคนแบบมันเข้ามาทำงานไม่ได้นะครับ
นี่ คุณเลิกดูถูกคนอื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็มัน
คุณลืมไปแล้วเหรอคะ ที่คุณได้เข้ามาทำงานที่นี่เนี่ยมันเป็นเพราะใคร ถ้าไม่ใช่พ่อของคุณ จากคนที่ทำงานไม่เป็น บริหารอะไรก็ไม่ได้ จนตอนนี้คุณมีหน้ามีตาใหญ่โต เพราะว่าฉันให้โอกาสคุณ ไม่รู้ล่ะ ยังไงฉันฝากพาไอซ์ไปเปลี่ยนชุด แล้วก็สอนงานให้ไอซ์ด้วย
ได้ครับคุณวิกกี้ นี่ไอ้ ฉันขอโทษนะ ที่ดูถูกเธอแล้วก็ต่อว่าเธอไปอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันโดนดูถูก แล้วก็โดนรังเกียจจนชินแล้วล่ะ เรื่องแค่เนี้ยสบายมาก
แต่ฉันรู้สึกผิดจริงๆนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉันจะตั้งใจสอนงานเธอก็แล้วกัน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่ถ้าคนอื่นรู้ว่าฉันเป็นขอทานมาก่อน ฉันไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับได้เหมือนที่คุณเฟิร์สกับคุณวิกกี้เป็นหรือเปล่า
เธออย่าคิดมากเลยนะ ที่เนี่ยไม่มีใครเขารังเกียจเธอหรอก ถ้าเธอมีความสามารถมากพอ ก็ไม่มีใครดูถูกเธอได้ ส่วนเรื่องที่เธอเป็นขอทาน เอางี้ ถ้าเธอกังวลเนี่ย เธอก็ไม่ต้องบอกใครสิ ฉันก็จะไม่บอกใครเหมือนกัน ตกลงไหม
ขอบคุณนะคะคุณเฟิร์ส
เอาล่ะ งานแรกของเธอคือเซ็นเอกสารพวกนี้
แค่เซ็นเอกสารเองเหรอคะ มีอย่างอื่นให้ฉันทำอีกไหมคะ
นี่เธอไม่รู้หรือไง คนที่เป็นพนักงานใหม่ในช่วงแรกเนี่ย ก็มีหน้าที่แค่เซ็นเอกสารก็แค่นั้นแหละ อีกอย่างนะ งานออฟฟิศอ่ะ มันสบายกว่าที่เธอคิดเยอะ
ฉันไม่คิดมาก่อนเลยนะคะ ว่างานมันจะสบายขนาดเนี้ย นี่เป็นงานแรกเลยนะคะ นอกจากขอทานที่ฉันได้ใช้ความสามารถเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเรียนรู้งานไป เดี๋ยวเธอก็เก่งเอง
ขอบคุณนะคะคุณเฟิร์ส
เธอ เธอคือขอทานคนนั้นใช่ไหมอะคนที่ฉันให้ข้าวเธอบ่อยๆอะ
ฉันว่าคุณจำคนผิดนะคะ
ไม่หรอก ฉันจำคนไม่ผิดหรอก นี่ไง ใช่เธอจริงๆด้วยอะเธอคือขอทานคนนั้น แล้วทำไมเธอมาทำงานที่นี่ได้ล่ะ โห แต่งตัวแบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แม่บ้าน ฉันบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไง ฉันจะไปเป็นขอทานได้ยังไง เลิกรบกวนการทำงานของฉันสักทีเถอะค่ะ แล้วกลับไปทำงานของตัวเองซะ ไม่อย่างนั้นฉันจะให้คุณวิกกี้ไล่เธอออก
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันคงจำคนผิดจริงๆอะค่ะ ฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่าคุณไม่ใช่อะเพราะว่าถึงขอทานคนนั้น จะแต่งตัวสกปรกมอมแมมยังไง แต่ว่าเขาก็มีจิตใจที่ดี ไม่เหมือนกับคุณตอนนี้
นี่เธอกล้าว่าฉันเหรอฮะ
ฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่าคุณไม่ใช่อ่ะเพราะว่าถึงขอทานคนนั้น จะแต่งตัวสกปรกมอมแมมยังไง แต่ว่าเขาก็มีจิตใจที่ดี ไม่เหมือนกับคุณตอนนี้
เป็นยังไงบ้างไอซ์คุณเฟิร์สสอนงานให้เราใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณวิกกี้
แล้วคุณเฟิร์สเขาให้ทำอะไรบ้างล่ะ ขอฉันดูหน่อยสิ
เออ คุณเฟิร์สเขาให้ฉันทำอะไรง่ายๆอะค่ะ มันเสร็จแล้วฉันก็เลยส่งไปแล้วค่ะ
อืม เก่งมากเลยนะไอซ์ฉันให้โอกาสไม่ผิดคนจริงๆ ถ้าอย่างนั้นฉันมีรางวัลให้เธอด้วยนะ
อะไรเหรอคะ
พรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงบริษัท เธอไปด้วยกันสิ
งานเลี้ยงบริษัท ฉันไปได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิ เธอเป็นพนักงานในบริษัทฉัน ยังไงก็ต้องไปได้อยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะคุณวิกกี้ ใช่ค่ะ คุณเฟิร์สเป็นคนสอนงานให้ฉันเอง แต่นี่ดีนะคะที่ฉันหัวไวอ่ะ ฉันก็เลยทำได้เลยอ่ะ
เก่งจังเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาทำงานไม่กี่วันเนี่ย
ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะครับ ไอ้เธอมีเอกสารด่วนที่ต้องเซ็นอะ เอกสารนี้จะต้องรีบส่งให้ทันอะเธอเข้าใจใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันพร้อมทำงานเสมอ
ขอบคุณนะคุณไอซ์
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาสอนงานให้ฉัน แถมยังทำดีกับฉันด้วย
คุณไอซ์ ให้ผมมาเยอะเลยล่ะครับ
ให้อะไรเหรอคะ
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ คนไหนคือคุณชุติการครับ
ฉันเองค่ะ
ผมขอจับกุมคุณข้อหาฉ้อโกงครับ
ฮะ อะไรนะคะ ฉันว่าต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันนะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
เออ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ จะมาจับกุมตัวไอซ์ไปได้ยังไงอะ
ผมได้รับข้อมูลมาว่ามีคนฉ้อโกงในบริษัทนี้ และจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีเงินเข้าบัญชีนี้มาหนึ่งปีแล้วครับ
หนึ่งปีเหรอคะ แต่ฉันเพิ่งมาทำงานที่บริษัทนี้ได้แค่หนึ่งอาทิตย์เองนะคะ คุณเฟิร์สคะ คุณต้องเชื่อใจฉันนะคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆค่ะ
เออ คุณตำรวจครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันเรื่องอะไร แต่นี่เป็นเอกสารที่คุณไอซ์เขาเพิ่งเซ็นไป เออผมว่ามันน่าจะเป็นหลักฐานได้นะครับ
นี่คุณเฟิร์ส คุณทำอะไรอะคะ นี่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเนี่ย นี่เธอ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ เธอต้องเชื่อฉันนะ นี่เราช่วยบอกคุณตำรวจเขาหน่อยสิ ว่าฉันเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้แค่หนึ่งอาทิตย์เองอะ นี่เธอ
หยุดได้แล้วคุณไอซ์ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคุณจะทำแบบเนี้ย ผมอุตส่าห์ไว้ใจสอนงานให้คุณทำ เมื่อก่อนเห็นว่าเป็นขอทาน แต่พอได้งานทำเนี่ยก็โลภมากเลยนะสิ เธอนี่มันเลี้ยงไม่เชื่อจริงๆ
ปล่อยฉันนะคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะคุณตำรวจ ฉันไม่ได้ทำค่ะ ไม่ใช่ฉันนะคะ
ไอไม่ใช่คนผิดหรอกค่ะ
นี่ยายแม่บ้าน ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยก็หุบปากไปซะ
ใครว่าฉันไม่รู้เรื่องล่ะ นี่เป็นเอกสารที่ฉันเจอตอนทำความสะอาดค่ะ เอกสารสองฉบับนี้มีตัวเลขไม่ตรงกัน ฉันคิดว่าคุณเฟิร์สเป็นคนยักยอกเงินส่วนต่างนี้ไปค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ ยายแม่บ้านเนี่ยจะไปรู้เรื่องเอกสารพวกนี้ได้ยังไง อ๋อ หรือว่ายายแม่บ้าน กับยายขอทานเนี่ย รวมหัวกันโกงเงินใช่ไหม
ไม่จริงนะคะ คุณตำรวจลองดูนี่สิคะ ฉันพูดจริงนะคะ
หยุดทะเลาะกันได้แล้วค่ะ หลักฐานอยู่ที่ฉันแล้ว
คุณวิกกี้
นี่คือหลักฐานที่คุณเฟิร์สยักยอกเงินมาเป็นเวลาหนึ่งปี แล้วก็หลักฐานที่ไอซ์เพิ่งได้เข้าทำงานเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์
คุณวิกกี้ครับผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายให้ฉันฟังค่ะ คุณไปอธิบายให้ตำรวจฟังเถอะ คุณตำรวจเอาตัวไปได้เลยนะคะ
ครับผม คุณวิกกี้ครับปล่อยผมครับคุณวิกกี้ผมไม่ได้ผิดเลยนะครับ
เอ่อ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว คือฉันขอโทษนะ
เธอจะขอโทษฉันทำไม
ฉันขอโทษที่ทำเป็นไม่รู้จักเธออะ แต่มันเป็นเพราะว่าฉันอาย ฉันกลัวคนอื่นจะรู้ว่าฉันเป็นขอทาน ฉันกลัว กลัวว่าจะโดนดูถูกเหมือนเมื่อก่อนอะ แต่ เธอเป็นผู้มีพระคุณของฉัน เธอคอยให้ข้าวให้น้ำ ต่อชีวิตฉันในแต่ละวัน ฉันขอโทษนะ
ฉันรู้ แล้วฉันก็เข้าใจ เพราะว่าการมีงาน มีเงิน มีชื่อเสียง มันสำคัญใช่ไหมล่ะ ฉันว่าเธอน่าจะได้บทเรียนจากเรื่องนี้แล้วล่ะนะ
ทีนี้ก็คงปรับความเข้าใจกันได้แล้วนะ
คุณวิกกี้คะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายขนาดเนี้ย
ไม่จริงหรอก ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ เรื่องนี้ก็คงไม่จบ ฉันน่ะสงสัยเฟิร์สมาตั้งนานแล้ว แต่ยังหาวิธีจัดการไม่ได้ ฉันก็เลยให้เธอมาทำงานที่นี่ เพื่อที่จะได้จับตัวคนโกงให้คาหนังคาเขาไงล่ะ เธอเป็นคนทำให้เขาโดนจับได้เลยนะ
แต่คุณวิกกี้คะ ฉันคงทำงานตำแหน่งนี้ต่อไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าฉันไม่มีความรู้ ไม่มีการศึกษา ไม่มีความสามารถ ฉันว่าฉันกลับไปเป็นขอทานเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ
อย่าเพิ่งถอดใจสิไอ้ คนเราอ่ะ ถ้ารู้จักพัฒนาตัวเอง ใฝ่หาความรู้ ไม่ยอมแพ้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก ความพยายามไม่เคยทรยศใครนะ
ฉันทำงานกับคุณวิกกี้ได้จริงๆหรอคะ
ได้สิ
สู้ๆนะไอซ์ถ้าเธอทำได้อะเธอจะเป็นไอดอลของฉันเลย